สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากห่างหายกันไปหลายวันนะครับซึ่งกลับต่างจังหวัดนะครับผมวันนี้ก็กลับมาที่สวนบอนสีเช่นเคยนะครับผมที่จังหวัดระยองนะครับผมขณะนี้เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดโมงหรือว่าแปดโมงนะครับผมนี่นะครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะเลยหลังคาบ้านมาแล้วนะครับผมนี่นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับผมนี่นะครับเรามาอัปเดตบอนสีกันนะครับผมหลังจากห่างหายกันไปหลายวันนะครับผมว่าบอนสีของเรานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมตอนนี้นะครับก็มีบอนสีหลายๆต้นนะครับผมซึ่งโตมากแล้วนะครับผมแล้วก็มีบอนสีหลายๆต้นนะครับผมที่ออกกัดสีสวยงามมากมายเลยนะครับผมนี่นะครับก็มีต้นที่ติดจองไว้ก็สวยงามมากครับผมนี่นะครับสวยมากครับผมแล้วก็มีต้นโตแล้วนะครับผมที่ติดจองไว้นะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับผมไอ้หมื่นนะครับแล้วก็มีสาวนครชัยศรีนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมก็จะพาเดินชมรอบๆก่อนนะครับผมว่า แต่ละต้นนะครับผมเขามีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับผมหลังจากเจ้าของสวนไม่อยู่นะครับผมนี่นะครับ เรามาดูด้านนอกกันก่อนนะครับผมนี่ก็จะเป็นด้านนอกนะครับซึ่งเลี้ยงไว้อยู่นอกตู้อบนะครับผมนี่นะครับเขาก็ทิ้งใบก็มีนะครับผมนี่เป็นชมพูทวีปนะครับผมอู้ทิ้งใบทั้งหมดเลยนะครับชมพูทวีปครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านโน้นนะครับผมนี่ก็เป็นโชคล่ำซ้ำนะครับผมนี่นะครับโชคล่ำซ้ำก็ยังไม่กัดสีนี่นะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับเจ้าปอแก้วนะครับผมเจ้าปอแก้วซึ่งออกใบใหม่มาสวยมากนะครับแต่ว่านี่นะครับผมที่ผมใส่มุ้งให้เขานะครับ รอให้เขาแตกฝักนะครับผมแต่ว่าน้องก็ยังไม่แตกนะครับผมน้องก็กำลังจะแตกนะครับผมด้านในก็เห็นลางๆแล้วนะครับก็กำลังจะแตกนะครับผมนี่นะครับเจ้าปอแก้วสวยงามมากแล้วก็มีนี่นะครับผม หนึ่งตะวันพันดาวนะครับผมซึ่งผมได้ผสมเกสรไว้นะครับแต่ว่าเรามาสังเกตดูกันนะครับว่าน้องติดหรือเปล่าเนาะอู้น้องติดอยู่นะครับผมแต่ว่าติดไม่เยอะนะครับติดรอบๆข้างล่างนะครับผมข้างบนนี่รู้สึกว่าจะฝ่อนะครับผมนี่นะครับ ด้านล่างติดอยู่นะครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับผมซึ่งเราก็ผสมเกสรประสบความสำเร็จนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเรามาดูตู้ใหญ่กันนะครับผมว่าตู้ใหญ่เขามีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ละต้นนะครับเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แอนแอนเอ็นนี่นะครับผมก็เพิ่งเปิดมานะครับผมโอ้ น้องทิ้งใบนะครับผมนี่นะครับเห็นใบเสียไหมครับผมและเกะละกะเต็มไปหมดเลยนะครับผมหลังจากห่างหาย กันไปประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็น เพชรพระนครนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มีแดงอันดามันครับผมแดงอันดามันออกใบใหม่มาสวยงามมากครับผมนี่นะครับผมสีแดงสวยงามมากครับ แล้วก็มีนี่นะครับผมไอ้หมื่นนะครับผมไอ้หมื่นรู้สึกว่าเขาจะทิ้งใบลงหัวนะครับผมแล้วก็มีนี่ครับผมเมืองเกาะเกร็ดออกใบใหม่มาโอ้ยน้องเหลืองสวยงามมากครับผมสวยงามจริงๆครับออกใบใหม่มาเหลืองสวยงามอลามตาเลยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็มีนี่นะครับสาวนครชัยศรีครับผม กัดสีสวยงามมากครับผมนี่นะครับ แล้วก็มีด้านในเนาะนะครับผมแล้วก็มีโน่นนะครับผมซับพูนผลกัดสีสวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะนะครับผมโอ้ต้นนี้น่าจะเป็น มณีล้อมเพชรแผงนะครับผมออกใบใหม่มาสวยงามครับผมนี่ครับ สวยงามมากครับ โอ้ด้านในรู้สึกว่าจะมีใบเน่านะครับผมมีใบเสียนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเนาะนะครับผมเราก็จะมาเคลียร์ตู้กันนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็น ยอดมงกุฎนะครับผมออกใบสีเหลืองๆมานะครับแล้วก็มีชายชนนะครับผมออกคล้ายๆสิริพรนะครับ โอ้นี่พรเจ้าสัวก็สวยงามมากครับผมนี่นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับผมเพชรโอ้เศรษฐีพันล้านนะครับผมน้องออกมาสีเขียวแล้วนะครับน้องไม่ขาวด่างแล้วเนาะนะครับผมถ้าสีเขียวแบบนี้ผมก็ยังชื่นใจนะครับผมทำให้น้องก็จะโตไวในอนาคตนะครับ แล้วก็มีนี่ครับผมสาวนครชัยศรีอีกต้นหนึ่งเนาะนะครับโอ้ไม่ใช่นะครับผมต้นนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูตู้เล็กกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมที่ น้องเขาออกใบใหม่มาบ้างนะครับแล้วก็มีกล่องไหนบ้างนะครับผมที่เขา แตกหน่อออกมาใหม่นะครับผมเราก็จะมาอัปเดตกันนะครับ โอ้นี่นะครับผมเป็น เมืองเกาะเกร็ดนะครับผมออกใบใหม่มาสวยๆเลยนะครับผม ออกมาประมาณสองต้นนะครับนี่นะครับประมาณ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เนาะนะครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับผม สาวนครชัยศรีสวยๆเลยนะครับ สวยงามทุกต้นเลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับผมโวเคโนนะครับผมนี่นะครับสวยๆเลยนะครับผมกัดสีสวยๆเลยนะครับโวเคโนนะครับก็มีหลวงตาเมืองนะครับผมสวยงามมากครับผมกัดสีเกือบจะครึ่งใบนะครับนี่นะครับผมกัดสีเยอะๆก็ไม่ไหวนะครับ นี่นะครับผมก็มีต้นไม้ขึ้นมานะครับผมนี่ก็น่าจะเป็นต้นก้ามปูนะครับโอ้นี่ต้นก้ามปูใช่ไหมครับผมน่าจะเป็นต้นก้ามปูเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงเราเอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะครับผมต้นก้ามปูนะครับ เราเอาไปปลูกไว้ในสวนของเรานะครับผมเผื่อว่าวันข้างหน้านะครับเราไม่ต้องไปเก็บไกลนะนะครับผมเราเก็บในบ้านของเราเลยนะครับต้นใบก้ามปูนะครับผมน่าจะใช่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมก็จะเก็บไว้ก่อนเนาะนะครับผม แต่ก็มีนี่นะครับผมอู้ดารานพรัตน์สวยงามมากครับผมต้นนี้เป็นต้นที่สวยงามนะครับผมถ้านำไปประกวดผมคิดว่าน่าจะได้ถ้วยรางวัลแน่นอนนะครับซึ่งน้องสีสันสวยงามมากครับผมต้นนี้เป็นแม่พันธุ์ที่สวยงามจริงๆครับผมก็รอหน่ออยู่นะครับผมหน่อไม่ออกมาสักทีนะครับผมนี่นะครับ <laughs> หน่อไม่มาสักทีเลยนะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับผมนางรากสดเทวีนะครับผมเขาก็ออกหน่อออกมาแล้วนะครับหน่อสวยๆเลยนะครับผมนางรากสดเทวีของต้นนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับแดงเลือดหมูแล้วก็เขียวขี้ม้าแบบนี้นะครับผมยอดฮิตเลยนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับผมรัตนรุ่งเรืองครับผมไม่อยู่หลายวันนี่แอบกัดสีออกมาสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ <laughs> สวยงามมากครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงดึงหญ้าต้นหญ้าออกหน่อยเนาะนะครับผมก็จะเหลือไว้แต่ใบก้ามปูนะครับ ต้นหญ้าออกก่อนเนาะนะครับผม เอาใบก้ามปูไว้นะครับนี่เนาะใบก้ามปูต้นหนึ่งนะครับ เอาไปปลูกไว้ในสวน เราก็จะได้ไม่ต้องไปเก็บไกลนะครับผมเก็บในบ้านเราเลยนะครับ โอ้มณีวาสนาสวยงามมากครับผมนี่เนาะ กัดสีสวยมากครับ โอ้รักเอยก็สวยนะครับผมนี่นะครับรักเอยกัดสีสวยๆเลยนะครับ ของพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ได้ไปแล้วก็กัดสีสวยๆแบบนี้บ้างมีไหมครับผมนี่นะครับ สำหรับที่นี่นะครับผมไม่อยู่หลายวันแอบกัดสีสวยๆเลยนะครับนี่นะครับผมสวยงามมากครับ แล้วก็มีนี่นะครับผมสวยงามครับผม โอ้แต่ละต้นสวยงามจริงๆครับ โอ้นี่นิวเวฟก็สวยนะครับผมสีเหลืองอลามงามตานะครับผม นี่เหลืองอัมพวานะครับผมสวยงามครับ แล้วก็ แอบกัดสีแล้วนะครับผมนี่นะครับ เขาก็แอบกัดสีแล้วนะครับผมสำหรับทรัพย์พูนผลนะครับผมนี่นะครับก็แอบกัดสีเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับเขามีเม็ดสีอยู่แล้วเนาะนะครับผมนี่ก็เป็น ศิลานักปราชญ์สวยๆนะครับผมสวยงามมากครับแล้วก็มีสาวนครชัยศรีนะครับผมนี่นะครับสาวนครนะครับผม แล้วก็มีไอ้หมื่นนะครับผมแล้วก็มียอดมงกุฎสวยๆนะครับแล้วก็มีทรัพย์พูนผลก็หลายต้นนะครับผมเหลือหลายต้นอยู่เนาะนะครับผมต้นหนึ่งต้นที่สองต้นที่สามนะครับผมนี่นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมคอยมาเป็นกำลังใจเรื่อยมาเนาะแล้วก็มากดติดตาม สวนทรัพย์เจริญพรบอนสีให้มีกำลังใจเลี้ยงบอนสีต่อไปนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านเนาะนะครับผมที่ช่วยอุดหนุนบอนสีสวนทรัพย์เจริญพรนะครับผมขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ